สมัยวัยเด็กก็คือว่าตอนเช้าพ่อกับแม่ผมเนี่ยเขาชอบซื้อหนังสือการ์ตูนในสมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นพูดถึงหุ่นยนต์ยานอวกาศในสมัยนั้นมันน่าทึ่งมากอยากจะทำการ์ตูนแบบเขาขึ้นมาบ้างก็เลยพยายามที่จะวาดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแสดงจินตนาการในวัยเด็กของตัวเองออกมา จากการวาดภาพของขนคือทำให้ผมสนใจความรู้ทางด้านฟิสิกส์กับวิศวะ พอๆกันคือเริ่มสนใจว่าฟิสิกส์คืออะไรแล้วก็ วิศวกรเนี่ยเขาเรียนอะไรทุนมสวทนี่เริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆในห้องเขาก็ชักชวนกันไปสอบพร้อมกันนะครับก็ตอนนั้นเช่ารถบัสไปสอบเพราะต้องไปสอบที่พิษณุโลกเนาะผมเรียนอยู่ที่นครสวรรค์นะโรงเรียนลาซานโชติรวีเพราะอยากจะทดสอบข้อสอบว่าเอ๊ะเรามีความรู้เพียงพอที่จะไปเรียนต่อทางด้านไหนดีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมารุ่นพี่หลายๆรุ่นเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไปสอบกันแต่ก็ยังไม่มีใคร เคยตัดสินใจรับทุนนี้นะผมเนี่ยเป็นคนแรก สองคำเลยนะที่สำคัญสำหรับทุนมสวทในสมัยนั้นนะครับคือมีการสนับสนุนทุนการศึกษานี่คือข้อที่1เลยนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เราเรียนต่อจนถึงระดับปริญญาเอกนะเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นอะไรที่เกินความฝันในสมัยนั้นมากพอรับทุนแล้วเนี่ยเนื่องจากผมไปสอบที่ศูนย์สอบพิษณุโลกนะครับก็ต้องมาอยู่ที่ศูนย์ทางภาคเหนือซึ่งตอนนั้นก็คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเนื่องจากผมสามารถที่จะทำเกรดนะครับได้ผ่านตามเกณฑ์ของมสวทมาโดยตลอดก็เลยสามารถที่จะเข้ามาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปีหนึ่งก็เป็นการเรียนทั่วไปก่อนแล้วพอปีที่2เนี่ยก็ให้เลือกสาขาวิชาเอกนะครับตอนนั้นผมก็ตัดสินใจเลือกสาขาฟิสิกส์ใฝ่ฝันตั้งใจอยากที่จะเรียนรู้เรื่องนี้นะครับในขณะเดียวกันก็เริ่มสนใจศาสนา แล้วก็ปรัชญานะครับก็ได้เรียนสาขาพวกนี้ควบคู่ไปด้วยรู้สึกสนุกนะครับแล้วก็ สามารถสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะก็อาจจะเป็นความ โชคดีอีกครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็พสวทก็ส่งเสริมนะครับให้ได้ไปที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัยลีดส์นะครับ ก็เราจะรู้จักชื่อทีมฟุตบอลลีดส์ยูไนเต็ดอะไรเงี้ยตอนนั้นผมเรียน Ceramic Engineer ปริญญาโท1ปีนะครับ จบแล้วผมก็เรียนต่อปริญญาเอกคราวนี้ก็เรียนสาขาวัสดุศาสตร์ได้ไป ทำงานกับอาจารย์ผมซึ่งไปอยู่ที่บริษัทเป็นบริษัทข้ามชาติที่อังกฤษด้วยนะครับก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างปัจจุบันงานที่ทำนะฮะงานหลักเลยก็คือการสอนหนังสือนะครับปัจจุบันนี้ที่สอนเป็นหลักเลยก็คือนักศึกษาปริญญาโทกับปริญญาเอกนะครับสาขาวัสดุศาสตร์งานวิจัยที่ผมทำในปัจจุบันนะครับคือการศึกษาทางด้านเซรามิกส์นะครับซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น2ด้านด้านแรกเนี่ยเป็นเซรามิกขั้นสูงนะครับเป็นการทำงานวิจัยมุ่งเน้นการค้นหาองค์ความรู้ใหม่เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เนี่ยในวงการวิชาการส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเซรามิกทางทันตกรรมนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าฟันปลอมทำงานวิจัยเพื่อชุมชนสิ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้น่าจะเป็นความเพียรนะครับความตั้งใจจริงการทุ่มเทใจให้กับการทำในสิ่งที่ ตัวเองรักพยายามที่จะปรับปรุงสิ่งนั้นให้ดีขึ้นอยู่เสมอผมต้องขอขอบคุณโครงการพสวท.เป็นอย่างสูงที่ทำให้ความฝันของเด็กๆจำนวนมากรวมทั้งผมด้วยนะครับได้มีโอกาสมาทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์ให้กับประเทศไทยนะครับแล้วก็หวังว่าโครงการนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาแล้วก็สานต่อความตั้งใจดีๆนี้ต่อไปให้กับคนรุ่นต่อๆไปครับขอบพระคุณมากครับ